ปล้นกลางกรุงปารีส ฉกเครื่องประดับนโปเลียน พิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ เก้า ชิ้น
เห็นข่าวปล้นที่ปารีสมิเธอ
เห็นแล้วเธอ เหมือนในภาพยนตร์เลย สำนักข่าวต่างประเทศ รายงานว่าเกิดเหตุโจรกรรมที่พิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ ใจกลางกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ตามเวลาท้องถิ่น โดยคนร้ายใช้รถกระเช้ายกตัวขึ้นไปทางหน้าต่างของอาคาร ก่อนบุกเข้าไป ทุบตู้จัดแสดง และขโมยอัญมณีจากตู้จัดแสดง ได้เครื่องประดับนโปเลียน และจักรพรรดินีเออเฌนีไป เก้า ชิ้น ภายในเวลาเพียง เจ็ด นาที แล้วหลบหนีไป ซึ่งทรัพย์สินที่ถูกขโมยไป มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ ไปเดินข้างนอกหาอะไรกินกันเถอะ
ไปสิเธอ จะได้เดินรับลมหน่อย